มันดังมาจากหน้าบ้านนะครับ มันดังมาจากแถวๆนี้ ทุกคนครับ ตอนนี้พี่ชินได้ยินเสียงแปลกๆมาจากหน้าบ้าน อันนี้ต้องบอกว่า เป็นเสียงที่ดังมานานพอสมควรนะครับ ประมาณ 1 ชั่วโมงที่พี่ชินนั่งฟังนะ <coughs> ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะครับ อันนี้พี่ชินขอสาบานเลยนะว่า ไม่รู้จริงๆว่ามันคือเสียงอะไร มันดังมาจากหน้าบ้านนะ นี่ เนี่ยครับ มันดังมาจากแถวๆนี้ เสียงอะไรกันแน่ เฮ้ย เสียงอะไรวะ อันนี้เป็นกะละมังข้าวหมานะครับ เสียงอะไรกันแน่ เดี๋ยวนะครับ ถ้าเป็นเสียงแมง ตัวนี้มันนอนอยู่ ไม่น่าจะใช่ เดี๋ยวนะ ไม่น่าจะใช่ตัวนี้นะ ใช่เหรอ ไม่ใช่ นี่มันดังมาจากทางนี้ เดี๋ยวเปิดประตู ขอฟังเสียงชัดๆ ขอฟังเสียงชัดๆ เสียงอะไรกันแน่ เอา พอเปิดประตูแล้วเสียงหายครับ เดี๋ยวนะ อ้าว เสียงหายไปแล้ว เดี๋ยวนะ มันดังมาเป็นชั่วโมงแล้วนะครับ จนพี่ชินนี่ตกใจนี่ ตอนนี้ประมาณเที่ยงคืนแล้วเนี่ย เที่ยงคืน 45 จะตี 1 แล้วนะครับ มันดังประมาณ 1 ชั่วโมงแล้ว ตอนแรกพี่ชินนึกว่าข้างบนบ้านมี ข้างๆบ้าน หรือว่าข้างบนบ้านมีเสียงอะไรหรือเปล่า แต่ว่าขึ้นไปดูแล้วไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ข้างบ้านเขาก็นอนกันหมดแล้ว เอา เสียงหายเลย เนี่ย เสียงหายแล้ว ไปไหนแล้วอะ เนี่ยมันดังมาแต่แถวช่องนี้ แต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรครับ เดี๋ยวพี่ชินจะลองปิดประตูแล้วก็ลองฟังอีกครั้ง เดี๋ยวลองปิดประตู เสียงอะไร เฮ้ย เสียงกลอนประตู อะไรหรือเปล่า ไม่ใช่นะ เดี๋ยว เอามาวางไว้ตรงนี้เลย เอาสิ เออ เอา จะมีเสียงอะไรดังอีก เดี๋ยวพี่ชินจะลองนั่งฟังสักครู่หนึ่ง ดูดิมันจะมีเสียงอีกหรือเปล่า มันมีเสียงเหมือนใครเคาะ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 อยู่ตรงเนี้ย เนี่ย อุตส่าห์เงียบมานานมากแล้วนะครับ ทุกคนมันกลับมาเริ่มมามีเสียงอีกแล้ว ผิดปกติอีกแล้ว แปลกๆ มีอะไรแปลกๆให้มาลุ้นเรื่อยๆเลยพี่ชินไม่ค่อยชอบเลยนะ เดี๋ยวพี่ชินจะลองเอากล้องมาตั้งลองดู หอมก็เข้ามานอนในข้างในห้องกับพี่ชินนะ หอมเป็นบอดี้การ์ดนะนอนคอยนอนเฝ้านะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่งถ้ามันมีเสียงอีกพี่ชินจะเอากล้องไปตั้งเลย เออแปลกมากแปลกมากพี่ชินแบบอยู่แบบเงียบๆสงบมาเป็นเดือนหลายเดือนเลย แล้วพี่ชินก็ไม่ได้ลงคลิปเกี่ยวกับผีอีกเลย ตอนนี้เที่ยงคืน52มันดังมาอีกแล้วครับ มันดังมาอีกแล้ว เปิดไฟเลยทีนี้ ให้มันรู้ไป เอาสิ เฮ้ย เสียงอะไรกันแน่วะ เฮ้ย มันต้องการอะไรวะ เฮ้ย ไม่มีคนอยู่นอกบ้านนะครับ ทุกอย่างอยู่ปกติดี เนี่ยเดี๋ยวสาบานได้ไม่มีคนอยู่หน้าบ้านนะครับทุกคน มีแต่รถมอไซค์ของพี่ชินน่ะจอดอยู่ นี่ แล้วใครอุตริมาเคาะอะไรตอนนี้ไม่มีทาง มันเที่ยงคืนแล้ว อ้าวนี่ไง เดี๋ยวพี่ชินจะตั้งกล้องไว้เลย เอาสิ เอออยากจะรู้เหมือนกัน ตอนนี้มันเงียบสงบมากเลยครับทุกคน ขนาดเสียงยุงพี่ชินก็ยังได้ยิน บินมา เดี๋ยวพี่ชินจะลองตั้งกล้องไว้ แล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกครั้งหนึ่ง เสียงดังขนาดนี้อยู่เฉยไม่ได้แล้วล่ะ ตกลงมันเสียงอะไรกันแน่วะ สาบานได้ไม่มีใครอยู่หน้าบ้านนะ ไม่มีใครอยู่หน้าบ้านนะสาบานได้เลย มันดังมายังไงของมันวะเนี่ย เฮ้ย อะไรวะ แต่พอเปิดประตูแล้วเสียงหาย เออ เสียงหายไปเลย อ่ะเดี๋ยวเราจะลองเปิดประตูแล้วก็ลองตั้งกล้องทิ้งไว้ เอาสิ อ่ะจะดูเหมือนกัน จะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ทุกคนดูในเงาของกระจกแล้วกันนะครับ ทุกคน โอ้โหทุกคน เสียงดังขนาดนี้อยู่เฉยไม่ได้แล้วมั้ง ก็เดี๋ยวเราดูความผิดปกติว่าจะมีอะไร หรือว่าเงาอะไรอยู่ในกล้องหรือเปล่านะครับ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ไหวครับทุกคน ไม่ไหวทุกคน พรุ่งนี้เช้าดีกว่าเดี๋ยวพี่ชินจะดูข้างในว่ามันคืออะไรกันแน่ ตอนนี้พี่ชินนอนดีกว่านะไม่กล้าอยู่นานทุกคนกลัวเจอ โอเค กล้องนี้น่าจะบันทึกอะไรได้หลายอย่าง เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีนึงนะครับ ว่าจะเจออะไรหรือเปล่า เนี่ยนี่แต่ตอนนี้พอก่อนครับ ไม่ไหวครับ ขอนอน แล้วก็อันนี้ดีกว่า เข้าไปสวดมนต์นอนดีกว่าครับ ไม่ไหว เฮ้ย เสียงอะไร เฮ้ย ไปแล้วครับ